สบายดี pherng akoy สบายดีสีบายดี
สบายด
pherng akoy เนาะ
สบายดีอลิตาสาวผมยาว
คลิปนี้เฮาสิบ่มาเว้าเรื่องเตะบ้านเนาะเฮาตัดไปเลย เพราะว่ามื้อนี้ผิดพลาดหลายบ่เศร้าเลย
บ่สรุปเลยบ่ บ่สรุปเลย
เรื่องเตะบ้านบ่เอาแล้วบ่พอใจแฮงทุกคนมื้อนี้เฮาพานักกีฬาเฮาเนาะ
มาปิดงานเนาะ
มาเล่นอยู่เออมาปิดงานได้ที่หนึ่งว่าซั่นซะ
ที่หนึ่ง
ที่ที่หนึ่งของกองเชียร์เจ้าของ นี่ทุกคนก็เลยว่า เอาเครื่องดื่มแล้วก็ของกินจะเฮ็ดกินหยังมัน
อ่ามื้อนี้มีเมนู
เมนูหยัง
เป็ด
เป็ด
เป็ดนี่ทั้งมีทั้งต้ม มีทั้งลาบ แล้วก็มีของแก้มแบบว่าฮอทดอกลูกชิ้นบ่
แล้วก็หยัง อืมมันนี้เนาะแล้วก็เครื่องดื่มมาแล้วนี่แหละพี่น้องเขาแชร์เบิ่งบรรยากาศแล้วก็พากันซื้อน้ำมันมาขี่เจ็ตสกีเนาะเขาก็ขี่หอมหนึ่งขี่บ่ได้พี่น้อง
หัวข้าวแตก
นี่พอขี่บ่ได้มันเจ็บก็ได้มาเนาะมันนี้ก็คือเจอลิตาเป็นเจ้าภาพเออวันนี้กินเต็มที่แล้วนะทุกคน
อลิตาเป็นเจ้าภาพเนาะ
เพราะว่าเขามักในการเตะบ้านเนาะเลยมาสนับสนุนทีมคืออยู่ในนี้เนาะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อคอยมาขี่เจ็ตสกีก็เด้อ
อย่าถิ่มกันแม่ไม่เห็นสักกันเลย
หักเด้อนี่เสื้อคู่นี่ เปิดโต้เนาะลืมเบาเนาะอันนี้ก็ต้องขอบใจลุงโบกับป่าสมโบเบิ่งดู
มาเบิ่ง เอาเลยมาเลย
นี่เนาะทุกคน
อันนี้เป็นเสือทีมฮะเนาะทีมงานเผิงอลิตาแล้วก็ผู้สนับสนุนเสือเนาะลุงอภิสิทธิ์กับป้าโอป้าสมโอบ่
นี่ ทั้งลุง เออเมียลาวนี่แหละทุกคนเราต้องขอบใจลุงอภิชิตเอ้ยขอบคุณมาก ๆ นะครับ ผม ขอบคุณมาก ๆ ขอบใจแล้วบ่ได้เนาะเพราะว่า
ขอบใจมันจะแข่งกระดาษของบ่
แข่งกันได้เพราะว่าคนลาวเฮาเฮ็ดอีหยังก็มีแต่ว่าขอบใจเด้อแบบว่าม่วนแล้วส่วนนี้สุดแล้ว สุดนำว่าขอบใจเด้อนี่นี่แต่ว่าคนไทยก็แปลว่าเออต้องว่าขอบคุณครับ
ซื้อเนาะ
แล้วก็ขอบคุณค่ะไม่ยิ่งกันเนาะครับผู้
คันขอบคุณแล้วล่ะก็บ่ได้
ขอบคุณละล่ะก็บ่ได้แข่งกันได้
บ่แข่งกระดาษ
ขอบคุณอ่ามันบ่ได้ ขอบคุณครับแบบนี้เด้อนี่บรรยากาศก็คือโอ้ <laughs> ใช่ผู้สาวอ่ะเออ
ไปบอก
เนาะทีมงานนะเนาะเออ อันนี้แม่ควายเนาะทางไอ้ไอ้ายเฮานี่แหละทั้งสี่คนเนาะไอ้ไอ้แม่ควายแล้วก็ไอโยเนาะเพิ่นไซเบอร์สามสิบสองกล้องหน้ามันอยู่ไผวะสามสิบสองบ่มีเนาะแล้วก็ไอเธอเนาะเพิ่นนี่เมียมาเพิ่นว่าเออบล็อกไว้แล้วเมียฮะแล้วก็ไอ้กิเตือยเนาะสาวตำบักหุงอยู่ดงเฮนแล้วก็สาวๆเนาะทางนี้ทางนี้จะเป็นงานแบบแบบอิหยังก็เพลงอิหยังก็โดดีดงอะเด้งานหลักก็คือขี่เจ็ตสกีไปใส่บักตาเด้ลองไม่ตาลองคันฝ่าบ่ไปกินเบียร์ได้ไหมกินเบียร์จากจอกไป <laughs> มื้อนี้ก็เออทิ้งเต็มที่แล้วเนาะเฮาเนาะสุดยอดเลยมื้อหน้าเอาใหม่เอ้า
เบอร์สิบยังอยู่ในสายตา
เออ เบอร์สิบ
บ่ลืมอยู่แล้วเบอร์สิบ
เตรียมโลดเออบ่ลืมแน่นอนน้องชาย
แน่นอนแน่นอน
น้องชายล็อกแล้วก็น้องชายกี้มานำทางนี้เนาะบรรยากาศดีขนาด เรื่องเตะบ้านเขาจะบ่เว้าเนาะว่ากรรมการตัดสินอะไรเนาะพวกเฮาบ่อยากเตะแล้วเฮาเตะตามมารยาทซื่อๆนี่โบเบิ่งมากุ้งเบิ่งเบิ่งบ่สิรอเด้อโง่เลยก้องโง่เลย <laughs> โง่บ่ได้เนาะเพิ่นยังบ่อันนั้นบ่ได้บินแห้งๆบินแห้งๆป้าพูดเท่เลยพูดโป้ทางนี้อีกป้าโตแบบมันม่วนๆนะมันนี่ฮะ กินเต็มที่โลดพี่น้องเลยขอบคุณผู้สนับสนุนหลายๆเด้อบ่ว่าจะเป็นลุงอภิสิทธิ์หรือว่าป้าสมโบหรือว่าทุกๆคนเนาะที่ซอย support ก็ราคาโลแล้วก็หลายคนเนาะบ่ให้ออกสื่อเนาะ น่านเป็นที่ถ่ายอีกได้มาเทีเดียว <laughs> ทางนี้ก็จะเป็นการชมบรรยากาศเนาะขี่เจ็ตสกีเนาะทีมงานของเราเอง มันม่วนๆแล้วนะมีสาวหน่อยสาวเล็กมาแล้วก็สิไปถ่ายการเฮ็ดกินเนาะไปได้ไหมเตินถ่ายก่อนบ่ขี่บ่นี่บีบาก ขี่บ่เด้อลันสิมาโซ่เลยโซ่เจ็ตสกีจังหน่อยฮะ
แข่งกันกินเบียร์ปะ
ปูพระสิเพพระสิชนะ
เอาแหละสื่อสื่อ
แลนชื่อบอกไพ่ไปก่อนแลชนะ มันบ่แพ้ตัวหน่อยครับบ่จัก
ตัวใหญ่แล้วมัน
บ่
อาศัยแบบนักเลย
เด้ขี่วิบากดิพวกเจ้าบ่ขี่เจ็ตสกีขี่วิบากเอาบ่นี่ขี่อ้อมนี่ต่อไปเซียนเตินเนาะเซียนเตินเบิ่งเบิ่งการขี่เจ็ตสกีของชุมเพิ่นครั้งแรกเนาะทีมงานเฮาแบบม่วนซื่นสบายดีนะแม่เติน
สบายดีเนาะ
เออสบายดีไหม
สบีได้
สบายดีสบายดีแม่นบ่บิเออครั้งแรกของชุมเพิ่นเด้อมันมันดูนะ ไปอ่าทางหน้าก็มันอย่างเดียวเนาะบ่กินฮอดน้ำดื่มบ่บี้เห็นยัง มาแบบบรรยากาศม่วนๆเนาะจะได้เจ้าขี่แหละขี่ได้ไหมขี่แล้วแจกครั้งแรกเนาะของทีมงาน เขาสิบ่เมาแล้วมื้อนี้เนาะเขาสิขี่ตัวนั้นแหละนี่เนาะ
ป้าผักเหลือง
อ่าสาวๆเนาะมีแต่คนสวยๆแต่ว่ามีเจ้าของหมดแล้ว เจ้าของก็จะเอามานำมาเด้ผู้ชายขาวจังได้
โสดเด้อ
มื้อนี้ <laughs> โสดเด้อนี่จะโสดบ่นี่โสดปะโสด
บอกทางดูบอกออกสื่อดู
ตบตบตบ
บอกออกสื่อดูบอกออกสื่อ
ตบ
โสด
นี่
มาน้ำซื้อ
เบิ้งเบิ้งเขาเสียเด้อเขาเสียยกล้อระวังโทอดาดคาซะ
คนละกาสิ
มันนี้มาลินสวน
กินข้าว
กินข้าวกันเนาะกินข้าวกินทุกอย่างนะมันนี้กินเต็มที่เลยนะนี่แหละพี่น้อง
มากินข้าวเลยมานี่ แพ้บ่แพ้บ่
ได้ ได้เต็มที่ครับนี่มันช่วยเจ้าเมานะให้ผู้บ่าวเอาเมื่อไปใต้โลดเพิ่นอย่าเมาเด้อ
อย่ามาเลย
แพทย์เจ้ายังทาอยู่นะอยู่ไหนขี่เจตสกีทา
ผู้บ่าวบ่อย่าเมา
เออ
หรือเฮา
นี่เมียมาหมดนั่นนี่มาหมดนี่ยิ้มไปเปื่อยยิ้มไปเปื่อยกันนี่เมียมาเลยไม่ใช่แล้วเห็นปะ เขินเขินเขินสงสัยเมียเห็นอุ๊ยนี่เนาะปิดนิดนี้เนาะขี่มาทำไมสิถ่ายเอาดิมาต้อนเท่าเอาไปเบิ่งได้เออกูได้ขี่เจ็ตสกียกล้อเล่นนี่คักได้นี่แหละ
ไอ้เพิ่ม
โดย
ไปเชียร์ชูซีขี่รถจักร
นี่แหละทุกคนเต็มที่แล้วเด้อบดสาวร่างก็เฮ็ดโลด
ไปเชียร์ชูซีขี่รถจักร
เซ็นก่อนนี่นะ
ขออนุญาตเด้อตกหอแปดแล้ว พวกเขาลินดี้กลัวาเนาะทุกคน
ดีแฮง
คักคักคัก
เขาเขาลินดี้มีกรรมการซอย
ดีแฮง
ไม่ต้องเว้า บอกแล้วก็ไป
บอกแล้วก็ไป
ล่างนั่นนี่บอ
เอ้ยมันสะอาดแล้ว
ตาลงเพลงนี่ยังมาซ้ำนำขึ้นไปนะ
พาคุณแม่พากันเห็ดเพื่อนพันให้แม่เห็ดกิน
กำลัง กำลังเทียงกันว่าสาวสาวนามีล่างพักนำเดียวสาวดงเฮนล่างพักสาม
แม่นเหรอ
จุ่มจุ่ม
นำ กำลังเทียงกัน คุณแม่เป็นเซฟ
ได้ ได้เป็ดครับ
อีแม่บอกว่า
ว่า
อีเมจัดการเอง
ยันลูกเคยกินบ่อิ่มเลยคั่วหลายๆ
อะไรยิ้ม
ไปว่าเลย
อีแม่ว่าลูกชายคอยกินบ่อิ่มบ่ได้ได้
เข้าไปโลดอย่างเข้าไปนี่
กินหลายๆแล้วนะ
เออ
อะไรตาสบายแล้วมัน
เดี๋ยวแม่
หมดจัก
ขออนุญาตยึดพื้นที่มือหนึ่ง
เย็บปตีเราใครก็ไปกินทางอื่น
อีแม่บอกว่า ปอดปอดแปดแปด
ทางนี้แม่แป้ง
โห อย่าลูกกินบ่อีก
จักขวดก็ไหม
หก
หกขวด
หกหวดทุกไปแล้วสี่ยังเหลือสอง
มื้อนี้กินเป็ด
กินเป็ดกับสามโตว
สำเลียงทหารเนาะ
เป็ดก็สามโตว
เลี้ยงขอทหาร
แล้วก็ตำมักหุ่ง
ตำหุงน้ำอีก
แม่ลาบเป็ดต้มเป็ดตำมักหุ่งเลือดแป้ง
มีทุกอย่างเนาะแม่
เด้ลูกชิ้นฮอนดอกนี่ ลูกชิ้นฮอทดอกอีก
เออสุดยอด
ใส่ผงได้สิตำมะเพ็ด
ทางนี้พอเพิ่นเห็นเฟอร์นิเจอร์แล้ว
เป็นอะไรเตะเขาวบึ้มเลยวะมื้อนี้
ฮะ ทำไปสร้าง
บ่
เตะเข่าอีสร้าง
เตะเขาวบึ้มเลยเออ
กรรมการตัดสินบ่ดีก็เศร้าเราอะบ่ได้เตะ
บ่เตะบ่
หึ
โอ้
ปลา
แม่สั่งไปเถอะเอ้ยยังไปเชียร์แม่
เป็นมือซอยเนาะเออมีแต่คุณยาย
กะยาเด้เฮาก็ได้กินตำบักหุ่งอยู่
วัยรุ่น อายุยังเหลือน้อย
ค่าเปียกเงินก็มี
ก็วัยรุ่นเจ้า
เออ วัยรุ่น
ก็ยังวัยรุ่นอยู่
อายุยังเหลือน้อย
ยังวัยรุ่นหมดนี่ฮะ
จะหูว่าเป็น
วัยใส
พงบ่ทันเบิด
น้ำไผ่ ไอ้เพิ่งจะหูว่าเป็นยังจะคือเสียงมัน
เป็นหยัง
ย้อนปากไอ้ไทย
ไอ้ไทยว่าได
เรื่องทางลบหลีกความผิดบ่
ไอ้ว่าว่าบอลนั่นมันยังมีเพศมิสนะ
เออ
ขนาดเห็นบอกเปเซ่มาลินนั่นโรนัลโดเขายังวางอยู่กลาง
เอา
บอไอ้ไทยว่าที่มาก้อยเชียร์แล้วแหละมื้อนี้ค่ะ
บอ
ไอ้ไทยว่าสิ
เราว่าเห็นเขา
ไอ้บ่ได้บอก
อันนี้
เสียซะจึงบ่ได้กินหลาย
เออ
เอ
เทื่อ
อ
ไอ้บ่ได้บอกในนั้น
จะว่าแนวนี้
จะได้ FC บ่กดให้
เออไอ้ไทยว่าเนี่ยได้ก่อนจะว่าเนี่ยได้กับทีมว่าว่า
เอาว่าความจริงมั้ง
ไอ้ว่า ป้ามือเนี่ยขนาดไปวางเกมทันนี่ต้องชนะโลด
เออไทยสะนะ
เพราะว่าไอ้แต้มสูตรมาแต่เฮือนผู้เด้
เออ
เพราะว่า4 3 3บวก5หาร8
เออ ไปแล้ว
ขัด3 5มันเลือดมันกล้าม
เออ
ก็เบะเป็ดผู
เอาแล้ว
กัน5 8เลยนะ
อันนั้นมันบ่แม่นแล้วอะนะบ่เรื่องอันเลือดแป้งบ่ได้บ่ได้
จะเอาเรื่องบ้านทำไมบ่เอาเลย
เรื่องบ้าน
จะได้กับผัก
พิษ
FC ให้เบิ่งช่องไอไทยไอไทยเด้อเด้อไอไทย
อืม
Channel
อาไทยชนะ
ถ้าสิเปลี่ยนนั่นบ่าวไทยบ่ได้มันบ่มีอาเนี่ย
อืม
อืม
ให้บ่ได้อา
อยากใช้อาวะ
ใส่อาอาไทยเอลดี
อากอย อาริต้าอาไทยใช่ไหม
ซีคอมเมนต์ก็ไปในอ่านช่องอาก้อยดอก
ว่า
ช่องภาคช่องเนี่ย
ชื่อส่องนั่นได้ก็
อาไทย Channel
อ้าวบ่แม่นซะเอลดี
บ่อาไทย Channel LD เพิ่นบ่มัก
เอ
เจ็บแอลอยู่ในเห็นบ่ได้
อ เออ ไปเต้นลาย
ไปเบิ่งเสียที่บ้านอะไรโพด
แม่เป็นมือซอย
แม่น
เอาตระกูลโตอาเนาะ
ถ้าที่เฮ็ดช่องต้องใส่ตัว R
บ่ต้องเสียใจลูกมื้อนี้น่ะบ่ได้ก็อย่าสิหาอลิตาใส่หนี้ให้มื้อนี้
เออ เออ ได้แล้วสิเป็นยังนอนลิตา
ใส่ใส่หนี่ยัง
ใช่นี่ยังมื้อนี่บอกมันไหม
ได้มานี่เสียมานี่ก็ได้มือนะเฮ้ยมือนะชนะอยู่แล้ว
แก้มบาทหนึ่งบ่
ยังจะมาจับโจรนะ
เออบ่ได้เว้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
อาริต้า
บ่ได้
อาริต้าใส่หนี้ให้มื้อนี้น่ะ
เอ๊ะ
อ้ายเคยไป
อลิตาสิหอมแก้มแม่สิมาจูดกันบ่ได้
อีแม่อีแม่ยังบอกก่อนเลย
บ่ได้บ่ได้
เรื่องบอลหาชุดเจ้าฮังกะขั้นแรกอ้ายให้ไปแข่งซีเกมตอนนั้น
บ่ได้
เป๊กเป๊กเลย
เป็นอะไร
มันขึ้นรถยนต์บ่ทันเขาก็เลยบ่ได้ไป
ได้ไปแต่โรงเรียนเลขสิบวันนี้ฮะ
ฮอดตรงนี้ฮอดตรงเฮียนอีกสิบแต่ก็เบิด
คักเลยนะไอ้ไทย
สิมานี่ยังยากนะนี่
เขาบอกให้เมื่อกักโตไว้อยู่เดินเนาะให้มากินตาเป็ดก่อนเลือดแป้ง
บ่ให้เมื่อ นี่บ่ให้เมื่อซ้ำ
มื้อนี้ข่อยก็กักตัวไว้บ่ให้เมื่อเด็ดขาด
มาเว้าว่าอ้ายมาเว้าว่าอ้ายผิดก็เลยว่าเอ้าเพื่อบ่อยากให้มันผิดต้องมาครัวใ
เนื้อ
ฝนตกแล้วนะ
ห้เจ้าเจ้ากินซะ
บ่ตกหรอก
ตก
เป็นยังไง
ตกกระยาเลย
กดกดไลค์กดแชร์ให้อาไทยหน่อยเด้อ
อืม
ฝากทุกคนไป
FC
ซื้อซ่องเราเนี่ยได้
ดินไลท์ไทยในเด้อเพราะว่า
อาไทย
อะ
เป็นน้ำปากไอ้ไทย
อาไทย Channel ก็บ่ได้หันไผสิเว้าได้ก็อยาแต่ว่า
คอยจะบ่อยากเตะคอยจะดีแล้วคอยบ่อยากเมื่อเลย
เฮาเฮาเฮ็ดเต็มที่แล้วเพราะว่าเกมเขาอะมันเหนือกว่าเฮาเด้
เต็มที่แล้ว
มันตึงแห้ง
มันบ่เป็นอะไรดอกคันไอ้เว้าชนะจุเจ้าก็จักสิว่าจังไดเนาะแม่นแล้วนะ
เออแม่นแล้วแหละ สี่หนึ่งสำลิวผู้เมื่อคืนนี่เนาะ
อืม 4-1 บอกตีไข่แตกก็พอภูมิใจแล้ว
ทีหนึ่ง
อืม
จะได้เนาะผมเป็นยัง
อ่ะก็ยังว่าจะบ่บอก คือบ่ให้อ้ายไปเตะนำแหน่
ขอบคุณคนของทำไม
เจ้า
ไอ้ตัวกลางจ่ายได้
บ่มักเตะบ้านแต่ว่า
เพราะว่ามักกระจายให้เขากินตลอดไปซื้อเบียร์ก็ได้
เออจักเราเอายังไปเลยเลยแหละตั้งแต่อันเลือดแป้งพุ่นนะตั้งแต่ว่างเกม
ตัวกลางจ่าย
ก็เดียวว่าไอ้กาไปแล้วยังมีหุ่นต่ออยู่
ยังเนาะมีคนแทนเห็นบ่
ให้มันฮอดพันคนไว้ติดตาม
จะคนแล้วจะบอกโลดเว่าดีๆดูช่อง
สามสิบเอ็ด
ช่องหยังก็
อาไทย Channel
อาไทยชาแนล
แม่นยัง
เอาเสียเอาขึ้นให้เด้อ
พิมพ์เข้าไปยังบ่เห็นอยู่นี่นี่
ติดตามให้เพิ่นแหน
หักเห็นแล้วเนาะเห็นแล้วบ่หักสามสิบห้าคนหักกันลง
่
เอาเสียเอาขึ้นให้เด้อ
สองคลิป
เออเอา
เจ้าเจ้าขอบใจ FC เด้อ
อืมขอบใจเด้ออันนี้มือ
คันเสียคันเอาขึ้นแล้วสิเฮ็ดกินให้ก็ได้หลาย
เออ
เป็ดอาไทยหลายได้
เออสั่นต่อ
ลงคลิปก่อนนะ
มื้อหน้าเอามาอีกเนาะ
เจ้าก็กินเป็ดทุกมื้อเด้ไผบ่บ่มีไผเฮ็ดได้คอนเทนต์มันนะกินเป็ดมื้อละโต
เอาเงินมาได้ใช้หรอบาท
มื้อได้ก็เลือดแป้งเลือดแป้งบ่เห็นบ่อัน เขามากินแต่ซอยจุซอยจุมื้อได้ก็ซอยจุ
เอาเงินมาได้ใช้หรอบาทเนี่ย
ผู้
ไปซื้อเป็ด
เลี้ยงเอาเลี้ยงเอาซะ
เอาเงินมาใช้ซื้อเป็ดมาเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยง
เป็นคนเฒ่าเบิดแล้วหมู่บัดนี้
เออ
ก็ได้ละมื้ออื่นจังสิไปเอาเงินอยู่ช่อง YouTube มาเลย
เออ
เขาเห็นเขาเห็นอยู่ช่องเจ้าค่ะ
ให้มันผากแล้วเอาขึ้นน่ะ
เป็ดไก่ลาย เอ๊ะ
ปานนั้นยังบ่อยากเอาไอ้คือไอ้เขาเอาเข้าช่องอยู่
มื้อหน้ามื้อหน้า
อืม
โอ้อยู่เป็ดไอ้มัน
เอามาเนาะ
มื้อหน้าเนาะ
หลาย
มื้อหน้าเราไปสวรรค์เพิ่นว่ามาแวได้บ่
เฮาสิแบนบุกไปกินเป็ดอยู่เฮือนไทยเนาะ
เป็ดไม่เท่าก็สิหลักไปเอาไปนะ
เอาแล้วนะ
ลงทุนเนาะ
เป็ดไม่เท่าก็ต้องขึ้นแล้ว
เป็ดเลี้ยงใหม่นะ
มาลูกมานี่น้อยจะเสียยังลูก
เป็ดเลี้ยงใหม่เนี่ยอาไทย Channel อย่าลืมเด้อพาไป
นี่นะพอเห็นประตู ประตูห้องน้ำ
ซีคอมเมนต์ใต้คลิป
เมตาบอกว่า
ให้ห้องแกจะใช่ห้องแกเฮ้ยไม่เอาเด้อ
อีแม่พูดนั้นนั้น
บ่ ไม่เอานะ
แม่พูดอย่างนั้นทำไม
ติดแล้วไปผ่าน
ที่เราส่วนเฮามีไวไฟแล้วหาร้านไป
หมดเท่าได แห้งบ่
ก็ธรรมดา
เปิดอัพคลิปลงบ่
แบบนี้เพื่อน ยังพอได้ลอง
ป้าได้มือซอยแม่
แม่นี่จอบไปซอยหมู
แขวดีอย่าดอก
มันจะบักเถิก
ไม่แต่แค่แม่นะยาละมอง
นี่เนาะสวัสดีอืมคนสวย นางเมษา
กินอันนั้นก่อนเนาะไปกินข้าวเนาะแล้วอันนั้นจึงกินน้ำล้างเนาะอันกระเจ้าเนาะ
มือยังเกาะ
โอ้ใส่คอใหญ่เลย
ฮะ ถ่ายเอาละเลย
นี่ใส่ข้อใหญ่
เออเอาละ
เขาใส่ซองเส้นนะคะจะว่าอ๋อเออต้าจะเข้าใจแล้วเส้นแม่เขารวยแฮงแท้จนแบบอายเลยนะแล้วก็เลยโปรแทงน้อยใช้เส้นหนึ่ง
ไม่รู้ อืมไปเอาไปเบิ่งตัวนั้นงานอดิเรกดีกว่าเนี่ยทุกคนเอ้ยมื้อนี้เนาะไม่ตาว่าสิให้ Arlidta หอมแก้มแพ้บ่เป็นหยังหรอวะตายแล้วขอยบ่กล้าดอกอืมเอาแพบให้มากุ้งแน่
แบบยลังมีมันกระแพงสักเครื่อง
นี่แหละทุกคนเอ้ย
มีคนเข้าอะ
สลองเนาะสลองยังนะฮะบอสลองยังนี่
สลองแซมแซมเด้แซมในใจคนกันเองนี่แหละบ่เอาแซมตัวนั้นก็ได้นะเฮา
พากันกินข้าวเนาะ
ต่อคนหน่วยป่ะ
เงินนึงอาจจะ
อะไรกุ้ง คือกินแต่ขางนี่
อ่ะก็มันร้ายเลยผมที่ร้ายทางนี้
บอมันลายบ่ขางนี่บอ
เราเราเราจะไก่ผู้สาว
เออ
เสื้อไอแพงเลยป่ะ
แซ่บบ่
แต่ว่าเออแซ่บแซ่บ
อีหยังแซ่บสุดในนี่
อัน
ตำมะฮุงนานตำมะฮุง
ก็ตำหง
กรรมการกลางบ่เป่าอะ
กินได้ไหมฮาม
เศร้าเมื่อยก่อนแป๊บนึง
กินโลดแซ่บ
ไปปรึกษากับไลแมนเจ้าเป็นคนกลาง
อันนี้ขายไหมเขาได้นะฮะ
อันนี้หูอยู่ว่าไลแมนบ่เป็นก็ยังว่า
ไม่สองพัน ซ้ำไม่หาได้บ่
ได้ได้
เออ โอเค
บ่แม่นว่าเจ้าสิตัดสินได้ก็
จองเอาสิบไม้เด้อ
ตะกี้กรรมการคนนั้น
มื้อนี้ฮะ
เอาแล้ว เอิร์ดเอฟซีกินแน่
สบอนี่โอ้เขาแล่แล้วตอนหนึ่งศูนย์นะเออ
เอิร์ดเอฟซีกินนะกว่า
ทุกคน
มาเด้อกูคนเดียว
ตอนนั้น เขายิงหนึ่งศูนย์นะเออเฮาบ่ว่าหยังลูกที่สองนี่เฮาบ่อันบ่อยากเล่นบ้านเนาะตอนจุดโทษกรรมการตัดสินใจผ่าน
อ่าจ่อยอะไรแฟนข่อยเศร้าเด้อมานี่เด้อบ้านเด้อมานี่
สงสัยกรรมการเก็บเอานะอันนี้แม่ตาอันนี้แม่นี่ฮะนี่เลยนี่แม่นี่สบายดี
สบายดี
พี่เลี้ยงเด้อดีเด้อ
เวลี่
เออลายอยู่เนาะบวงคบกันอยู่บ่ลูก
อันเด้อ กรรมการตัดสินไปนะเฮาก็แบบบ่อยากเล่นบ้านเนาะเฮาก็เปลี่ยนโตวออกอยากเปลี่ยนแต่ด้นแล้วนะคิดไปคิดมาก็เสียบ่เป็นหยังเนาะทีมเขาก็แข็งเอเล่กินเฮา1-0เฮาบ่ว่าอิหยังโตลูกซองนี่ฮะจุดโทษนี่เฮาบ่โคตรบ่อยากเตะเลยนะ
เศร้าวันนี้
เศร้า
พอแล้ว
บ่เศร้าบ่เศร้า
คันเปลี่ยนกรรมการใหม่แล้วบ่เศร้าเนาะเออคันกรรมการเก่าแหละ
พอวันนี้เวลาจึงลินใหม่
แม่น
โอกาสหน้าซะ
เลยเฮาก็เลยเศร้าเลยซะ
ไปบำรุงตัวเองซะหนึ่งจอยโวกแห้งอะไร
แบบว่าอยากเศร้าบัดเดียวอะนะบ่อยากเตะเลยนะ ตอนนั้นกรรมการตัดสินผ่านคอยยังย่างออกกับมันเสียมารยาท
ใช่วานสิบ่ว่าเรื่องบ้านคลิปนี้
เออเว้าซะมันอึดอัด
พอได้นึง
เออเว้าหน่อยหนึงนี่แหละเบิ่งนี่ว่ากินยุ่ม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 
กินข้าวครับอืม กินกินกิน
เออ
จะใช้ปอดอีกบ่
บ่บ่
อืม
เขาไม่ได้เป็นง่อยนะ
นุ่งเสื้อ Arlidta Arlidta แน่บ่เห็น
แนวหาบ่ได้เห็นอะไรเลยสอกอยู่
แฟนแมนยูมาเตะทีมแมนยู บ่มา มาด้วยใจนะ
เนาะ
แซ่บบอยโลน
แสบเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เกินเกิน
เฮ้ย อย่าเคินแม
พอวาวรอแล้วไม่แต่คนเกิน
่
ส่งความจึงเหลื่อมมาเหลื่อมเนาะ
นี่เมีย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 
ไอ้เธอ
นี่เมีย
ผู้ชายจะไปใส่
บ่มีผู้สาวมีแต่เมีย
อ่าป้าไว้อยู่ไส
อะ คือบ่เอามาหน้ามือนี่
โอ้ยเมื่อเกี่ยวเขา
เออ
ไอ้เด้อ
เขาอยู่ได้
ไอ้เด้อไอ้เด้อไอ้เด้อ
โอ้ย
ผมใจว่ามันเด้
เออผมใจเอาเนาะ
ขอบใจว่า
นี่แหละ
บรรยากาศเนาะเลี้ยงสุเพิ่นเนาะ
เห็นเห็นกันอยู่ ฮู้ฮู้กันอยู่
อยู่บ้านสวน
คนเดียวแล้วแหละลูก
ไอเธอ ไอเธอ
แซ่บบ่แซ่บบ่เงียบกิ๊บ
โอ้
คากินเนาะคาหย่ำอยู่แต่ละคนตั้งใจกินนะขมุมขมุม
ท้องผู้ใดตุ้ยแม่นผู้นั้นกินหลาย
ไอ้เธอ
อยู่แล้ว
จะกินหลายเด้อ
ไม่ได้กินซ้ำยัง
ท้องจะตุ้ย
เขิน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 เนี่ยทุกคน
กินได้กินได้จะไหนมาสวนเฮาจะไหนเฮากินข้าวบ่อิ่มได้กินนะแม่
ไม่ มันบ่สมศักดิ์ศรีกับการตัดสินเขาก็เลยแบบว่า
ยาแหละ
จัดปนาวาหน่อยหนึง
เห็นบ่
มันน้ำมันมาเตะอีกแล้วเลย
จัดแล้วนะ
สะอึ
มื้อหน้าสิมาอีกครับเบียกรรมการ
เจ้าเจ้าเจ้าบ่มาอีกแล้ว
มาแล้วนะ
บ่บ่
เออ มาล้างตาซอยสักเปลี่ยนกรรมการในเด้อไฟสิจัดนะกันได้
อันน่ะใช่เสือกรรมการนะ
มาหลังต้ากับกีตาร์
คนเมืองเฮามาเป็นให้ว่าสิคอยบ่ได้ไปอบรมมาคอยเป็นกลัวบ่จัก
เสือกรรมการเนี่ย
ฮะจอกรรมการโอ้เขาบ่เฮ็ดให้
บ่กูไป
ยาเหอะบ่ว่า
อะกินกินกิน เมนูฮะก็สิมีต้มเป็ด
ว้าวกากกินเนี่ยนะ
ลาบเป็ดตำบักหุ่ง
บ่กันเดี๋ยวรวยแต่โดนแล้วกูกินแบบนั้นกันกูก็จะรวยกันปั๊บเลย
บ่แม่นว่าเขาลำเอียงดอก เขาตัดสินบ่เป็น
นะ
กรรมการตัดสินบ่เป็น
พอแล้วพอแล้วอายกินข้าวกินข้าวเบิ้งสิไปเบิ่งตา
ตาหมักของเอง
บ่
หึ
เบิ้งข่าวจ้ะฮะ กินอันนี้นี่ของน้ำนี่
เนี่ย
นี่เขามาคนอยาก
เนี่ยได้
แก้มน้องก็ได้
แซ่บบ่แซ่บอะไรปิ้งอันนี้ฮะ
อันนี้ผมมีภาพไป
โห
หาเราเห็นเลย
ป้าอาหารบักอะไรบอกกินกินฮอทดอก
บอสไตล์เราแบบนั้น
มันจะแพ้อะไรอะ
มันแซ่บ
เราจะตุ้ย
แต่ว่าไอ้หลานนี่แหละ
อิ่มอยู่บ่ไอ้กุ้งอิ่มอยู่บ่จมหิวข้าวตั้งแต่ลงเดิน
เอ็มยูเอ็มยู
ก็มาพันดิ
เออ
เขาคือกันอยู่บ่เขาก็คือเลยคือเวลายิ้ม
เออเวลานี้มันคือหักโตบ่คือกัน
แต่โตคือนะอะน้องใหญ่กว่าเนาะ
คิดว่าผู้นี้เป็นอ้ายบ่ต้า
ขีดแล้วเท่านี้นี่
อ่าอ่าตอนหาบ้านคือกันแห่งนี้แหละ
ต้อง
ส่งผมก็คือ
อยู่บ่เลย
ห้าจะนำกรรมการเออห้า
นี่แหละบรรยากาศอยู่สวนเนาะพาทีมงานเผิ่ง
ห้านำมอต้ายังบ่แล้วยังห้า
เผิ่งอากอย ทีมงานเผิ่งอาริต้ามากินข้าวห่วมกันเนาะอยู่สวนอาริต้าบางเว้นนี่ก็สุเพิ่น
เป็นอะไร
กูไม่ครับเต้
แม่ครัว
มาเจอมาเจอตาได้มา
ตาคือว่านางค่ะลูก
งานนี่แม่แป้งเลี้ยงเด้อแม่แป้งเป็นแม่เลี้ยง
กับอีแม่
แล้วก็ แม่อลิตาแม่ตา
เขาเลี้ยงดิไอ้ไทยดิมามือเดียว
โอ้แม่เทาแม่เทา เออไอ้ไทยเฮ้ย
อะไรทั้งหลัง
เราอยากให้กินเบียร์
เอาเบี้ยไปให้พ่อเทาเนี่ยพ่อเทาว่าว่าเอาเบี้ยมาให้แน่
อ้าว
ลืมก็เอาไปเลยสี่แก้วละเอ้ยสี่ปองแหละเราว่าเอามาอีกเราว่าบ่พอได้อ
ว่า
ไอ้ไทยกินละ
กี่มานะไหมมาพี่
มากินข้าวแม่น่ะ กินนะ
หึ
อิ่มอยู่ปีอิ่มนะ
พอเท่าอันใหญ่พอเท่าอันนั้นพอของแม่เด้พอถามแล้วว่าอะไรบ่พอได้สี่ปองเลยยังว่าบ่พอ
สามัคคีกันกิน มื้อนี้เขาซื้อมาเก็ตหนึ่งก็ได้กินฟองเดียว
เล่าเด้
เรากินไปเลยเลย
กินกับพวกเรานะ
เอ้อสองมื้อแล้วเรากินเราเสื่องอีก
ยา